สวัสดีทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะนายเอิร์ธไทม์นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ กับเอิร์ธไทม์นะฮะว้าว อยู่ในช่วงนะครับ เอิร์ธไทม์พาเจ๊งนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมมีกล่องทั้งหมดอยู่4กล่องนะครับ เราจะมาเปิดกล่องแรกกันเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ เปิดกล่องที่2กันเลยครับ ได้อะไรเอ่ย ได้หัวดีๆนี่เองครับ โอเค โอ้โห ผ่านครับท่านผู้ชม ใส่เลยครับ มาครับ กล่องที่3ครับ กล่องที่3จะเป็นอะไร เหมือนเดิมครับ โอโจ้ด้วย กล่องสุดท้ายครับ โอเคครับ ได้เหมือนเดิมครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ มาเปิดกล่อง ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ อย่างน้อยก็ มีเนี่ยไอ้หน้ากากหัวอะไรเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ว้าว